คลุกเลย คือมันต้องครบรสแน่นอนนะครับ พูดชอบมาก มันก่อนเลย หอมมันจากตัวถั่วพูอุ่นนะครับ ซึ่งทำจากถั่วเหลือง มีเปรี้ยว มีเค็ม มีเผ็ด ครบเลยนะครับ
ค่ะ
ถั่วพูซิ่งมาต่อเลยใช่ไหมฮะก็คือเอาเต้าหู้เนี่ยมาทอด
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน ก็คือเต้าหู้ขาวนี่แหละ ตัวเต้าหู้นะครับ มีความนุ่มแล้วก็เค็มนิดๆนะครับ กินเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะครับ อร่อยดีนะฮะ คือตัวน้ำจิ้มในนี้นะครับ เขาก็จะมีตัวถั่วลิสงที่เขาเอามาคั่ว มีงาขาวใส่ลงไป แล้วก็มีพริกส้ม น้ำจิ้มมันจะมีออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆนะ ถั่วพูเหลืองทอดนะครับโอ้สีต่างกันเลยนะครับ
ค่ะ
สีเหลืองชัดเจนนะครับ อันนี้มันจะมีความแน่นๆนะครับ เหมือนกินมันอะหัวมันอย่างนั้นอะมาอีกจานหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นถั่วพูยำนะครับ เขาจะ เพราะว่าน้ำการยำของชาวไทยใหญ่อะเป็นเป็นรสชาติแบบมันๆ เผ็ดๆ เค็มๆ รวมๆกันนะครับ มีเปรี้ยวแบบแซมมานิดๆ บางๆ คือมันครบรสอะ